งาม อันนั้นก็งาม งามเหมือนลูกข่อย เลี้ยงเองจนใหญ่ได้จ้ะนะ พรุ่งนี้แล้วเจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ วันนี้บรรยากาศแบบนี้เป็นเวลาบ่าย 2:35 โอ้ย มีเบอร์โทรเข้ามา รับสายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ KPP พามาดมขี้ไก่หลังบ้าน
เปลี่ยนบรรยากาศค่ะทุกคนจ้า มากินมะแซว
เออ เรามากินมะแซวให้ทุกคนดูนะคะ
พี่น้องฮู้บ่ว่าผลไม้นี่เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เป็นตัวผู้ค่ะ
แม่นค่ะ
<laughs>
ถูกต้อง ฮู้บ่เป็นหยัง
บัก ถ้าเป็นผักเลยคะ เป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
เป็นตัวเมีย เพราะว่าอี อุ๊ย อีเลิศ อีหุ่ม
อีตู่
อีตู่ มาเด้อจ้ะ มากินมะแซว เมื่อกี้นี้เฮ็ดคลิป กินขนมจีน
แล้ว
แล้วไมค์มันไม่ทำงาน อ่ะ น้องโบกินให้เพิ่นเบิ่งแหน่ลูก สนใจขนมจีนทักมานะคะ นี่ต้มมาสามห่อ กินจน
อันนี้ลูกสาวพี่อายนะคะ
ลูกสาวหล่า อันนี้ลูกสาวกก
ลูกสาวหล่าค่ะ
สวัสดีนะลูก มีแต่คนงามๆ ค่ะ ดองเนี่ย สองคนนี้
2 บาทค่ะ คนละบาทพอ บ่เอาหลาย
ได้ค่ะ ดองสองคนนี้ บ่ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเลย พอแล้วจ้ะ เพราะว่าลูกงาม อันนี้ให้งาม อันนั้นก็งาม งามเหมือนลูกข่อย ถ้าบ่งามบ่แม่นลูกข่อย ให้เน้นเอาแต่คนงามๆ
ลูกสาว KPP นะคะเนี่ย ใช่
มีคนถามมาว่าแม่ลูกสาวอายอีหลีอยู่บ่
แม่นจ้ะ
บ่แม่นจ้ะ
แม่นจ้ะ
แล้วมันไปโป๊ะคลิปใดฮู้จักบ่จ๊ะ ตอนเจ้าแนะนำพ่อน้องโบ เขาก็เลยบอกว่า เอ้า น้องโบบ่แม่นลูกพี่อาย น้องโบมีพ่อ เออ โป๊ะแล้วหนึ่ง
อ๋อ มื้อไปเกี่ยวข้าวมันบ่
เออ เขาเจ้าแนะนำว่า อันนี้พ่อน้องโบนะคะ แบบนี้
เอ้า ก็คือพ่อน้องโบอาตูแยกทางกัน เราก็เลย
เว้าหยอกค่ะ น้องโบ
เว้าหยอกเลยจ้ะ
น้องโบเพิ่นเป็นอันเด็กน้อยในคุ้มนี่แหละค่ะ ใช่ เพิ่นบ่มีหมู่เล่น เพิ่นก็เลยมาเล่นนำซุมข่อย
ทุกคนจ้ะ พาผู้ใดเนาะ พามากินหมากแซวจ้ะ กับลูกทั้งสอง ขวัญพาและลูกของเขา บ่วิดกินของป่า ย้อนว่าทุกข์ย้อนยากเนาะลุงเนาะ มีหยังกินไป ข้าวกับแจ่วลูก โพดที่เฮาไปก็ย่าเนาะ เฮาอยู่ตามมีตามเกิดลูกเอ้ย กินจ้ำลูก
ตายล่าสุดลูกเจ้า
เอาน้ำอยู่บ่ลูก เอาน้ำให้เราแน่
สมัครบักแซว
อันนี้จ้ำ
อ่ะหนู
ขอบคุณค่ะ
กินน้ำค่ะ
มันเหม็นแหละ
กินไปจ้ะ เมื่อก่อนก็กินหมากบก
สวัสดีค่ะใหม่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินหมากแซว มาชี้แจงแถลงไข หลายคนสงสัย
หมากแซวในภาษาไทยอหย่าง มะแซว
หมากดัน
ไม่ มะดันก็มะดัน มะแซว
Google
โอ้ยอย่าง
Google ดูเกต
มะ
มะแซว
Google ต้องมาแล้วแหละ
เอ้า
มันเป็นมะแซวแน่
ภาษาอีสานเอ่ยหยัง
หมากแซว
อ๋อ ก็ภาษาไทยก็ใส่มะ หมากยม มะยม หมาก
บ่แม่น บ่มีในพจนานุกรมดอก
สงสัยมันบ่มีภาษาไทยนะ เพราะมันเป็นผลไม้อีสานหรือเปล่า
ใช่อะ แล้วลูกเจ้ากินข้าวกับแจ่ว
แบบพ่อแม่จิ้มเข้าไปมันเป็นหยัง พ่อมันจิ้มไปแล้ว พ่อเฮา พ่อแม่เลี้ยงเอง ลูกสองคนนี้เลี้ยงเองจนใหญ่ได้จ้ะนะ อันนี้ก็สิจบปริญญาตรีแล้ว อันนี้ก็ปริญญาเอก แต่บ่ใหญ่จ้ะ ทำมันได้แม่
เว้านัวหัวม่วนซื่อๆเด้อค่ะ
ได้แม่จ้ะ
ม.1 ม.2 นี่ล่ะ
เว้าไปจ้ะ มาล่ำมาลอย ข่อยมันเป็นคนมักม่วน
มะกอกน้ำ
นั่นแหละประมาณนั้น ว่าสิว่าอยู่ มันเป็นมะกอกน้ำ มันเป็นบ่ มันเป็นมะกอก
มะกอกน้ำ
ไม่ ไม่ มะกอกน้ำ มะกอกน้ำ มะกอกนี่หั่น เพราะว่ามันจะคล้ายๆกับมะกอกที่เขาเจ้าเฮ็ดน้ำมันอยู่ต่างประเทศนะ เห็นบ่ เนาะ มะกอกจ้ะ มะกอก หรือว่าภาษาอีสานมะแซว
แซว
ภาษาไทยล่ะ
มะกอก
มะกอกน้ำ
เออ
มะกอก มะกอกแม่นแล้ว คุณแม่เพิ่นดองให้จ้ะ
เอามาจากวัดนี่นี่
เอาบ่ เอา คือว่าคอยมีดอง
เออ บ่
เอาดองอยู่วัด
หน่วยดิบ หน่วยที่แบบหลวงตาเพิ่นฟัน อ๋อ เพิ่นฟันต้นหมากแซวแล้วบัดทีนี้
อีเมะแล้วมาดอง
อีเมะก็เอามาดอง อีเมะก็ยายเจาะ
เปลี่ยนบรรยากาศอย่างนี้ อยู่ใกล้
ๆ หมาตาย
<laughs> ไก่ขึ้นอ้อเนาะ ว่าอีกก่อนนั่นนี่กะ ลูกบุญธรรม ลูกบุญธรรมจ้ะ มาแถลงข่าวเนาะ เพราะว่าบางคนจะว่า อ้าว เจ้าคือว่าเจ้าได้ผัวฝรั่ง ลูกเจ้าคือบ่มีไผได้ฝรั่งจักคน
ฝรั่งอยู่เลยนี่
ไม่ดังหัก
บ่แม่นจ้า เพิ่นก็เป็นคนมาตั้งแต่เด็กน้อย เด็กน้อยพวกนี้นะ มันอยู่นำตั้งแต่เด็กน้อยอีหลีเลยเนาะ ตั้งแต่ยังบ่มีขนขี้แห่เอา <laughs> ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมีขนขี้แห่แล้วบ่ลูก มียังแบง อีนางมีขนขี้แห่ ใส่ให้เพิ่นเบิ่งดูลูก
นอนบ่หลับ
อย่าถือสาเลยจ้ะ อายเป็นคนบ้า เป็นคนบ้า ไป เฮาเล่นเกมร้องเพลงไป หน้านิ่ง
อะไรล่ะ อะไรล่ะ
เริ่มต้น เก็ต อ่ะ หนึ่ง สอง สาม
มีเป็นเสียงดีจักคนเจ้าอย่ามั่น
เอา ก็เอาแค่ว่าไม่หัวเราะ โว้ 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 โอ้แบโลแมน
เจ้าชนะเลย
ยายวินกับตาจุ้ยร้องเพลงนี้อยู่ ไผ่บ่หัวได้เงิน
แม่นอยู่เนาะ เป็นเกม
ตอนนี้ก็อยู่มุมหน้าบ้านไม่ใช่
หลังบ้าน
หลังบ้านจ้ะ ข้างหลังบ้าน KPP เบิ่งมุมนี้ ภูมิใจกัน <coughs> ในเฮือนเจ้าของแฮงใหญ่ใหญ่
ใหญ่บ่มีหมองอยู่ค่ะ
อันนี้ยังดีนะที่ว่ามารอบนี้ยังดูเฮือนเจ้าของ ปกตินี่ไปสถิตอยู่เฮือนอาทิตย์รอบนี้มาอยู่บ้านหลายกว่าปกติจ้ะมีกกไม้พงไม้ไผ่เต็มอยู่ มีคลองน้ำมีผักบุ้งเต็มเลยนะตรงหันนะเนาะ
ปูสาดนอนหลังบ้านคือหลับนะ
เนาะ
ไม่ต้องเปิดพัดลม
บรรยากาศเย็น นี่แหละเขาเอิ้นว่าบ้านสวนของจริงเนาะ
แม่นค่ะ
กกไม้เต็มเลยขนาดว่าเอาออกกันหลายเติบอยู่นะเอาไว้แต่ข้างหลัง เพราะว่าข้างหน้าก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลาย ๆ อย่างอาจจะมีโปรเจกต์สิต่อออกข้างอยู่จ้ะออกให้หมดนี่ออกข้างนี่
เอาให้กว้าง
ออกหมดแต่ว่ารอบนี้เอาไว้เอาออกแค่ข้างหน้าก่อนเฮ็ดออฟฟิศเนาะมื้ออื่นจะเอาเสาลงหลุมพรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าแต่งงาน
ควันเลยวะ
ใจอ้ายเหมือนถูกประหารสุดทรมาน เสียจริงแก้มจันทร์
คุณเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนค่ะ
คุณไม่ได้ไปต่อ เอาลองดูเพลงนี้
FC เจ้าล่ะ พี่เหมียวเราหายไปใส่
พี่เหมียว เพิ่นบ่ได้มาคอมคือพี่น้องจ๋า
มีเอ่ยผู้หนึ่งเนาะ
คนที่เป็นคนคอมเมนต์เฮาแบบนี้เฮาสิฮู้แบบว่าพี่เหมียวหรือพี่ว่านหรือทุก ๆ คนพี่กุ้งหรือคนใดที่หายไปนี้เราจะรู้นะคะ ว่าไม่ใช่แค่สามคนนี่แต่หลาย ๆ คนที่มาคอมเมนต์แล้วหายไปนี่พวกอายฮู้เด้อจ้ะเพิ่นอายก็คิดว่าเพิ่นอาจสิงานยุ่งเนาะหรือโทรศัพท์เหี่ยหรือว่าอีหยังเพราะว่าพี่เหมียวตั้งแต่4-5ปีที่แล้วเพิ่นเม่นอายมาตลอดเลยแต่เพิ่นเหี่ยแล้วอาทิตย์หนึ่งอะ
เฮาเฮ็ดคลิปทุกมื้อเราก็สิเม่นเม่นเม่นหาทุกมื้อบัดทีนี้บัดบ่เห็นเพิ่นเม่นความรู้สึกเราเฮ็ดโทรศัพท์หายหรือว่าเราเป็นอีหยังแบบนี้หันหน้า
คือเป็นห่วงเนาะคือแบบว่า พอแบบคอมเมนต์มาเรื่อยๆก็เหมือนแบบเป็นครอบครัวเดียวกันแบบนี้หั้นนะแล้วบัดนี้มื้อหนึ่งเหียไป เออเฮาก็
หายไปเนาะหาย
ใช่ใช่แล้ว
ภาษาบ้านเฮาเหี้ย
แต่เราก็บ่มีแบบอหย่างที่ติดต่อโดยตรงเนาะบ่ได้มีเบอร์บ่ได้มีอีหยังแบบนี้หั้นนะก็บ่รู้ว่าสิติดต่อเพิ่นทางใดก็ถามสารทุกข์สุขดิบผ่านYouTube ไปเลยว่าเพิ่นโอเคอยู่บ่เป็นห่วงเป็นใยจ้ะเนาะพี่เหมียวจ้าพี่เหมียวโอเคไหมพวกไอเป็นห่วงพี่เหมียวด้วยจ้ะเด้อเพราะว่าไม่เห็นพี่เหมียวมาคอมเมนต์หนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้องจ๋าเออเพราะว่าแต่ละคนที่มาให้กำลังใจก็เปรียบเสมือนพี่น้องของพวกอายผู้ใดเป็นอีหยังผู้ใดหายไปนี่ก็
แม่น พ่อแม่เฮาหูนำได้ไผเฮ้ออันใส่แว่นนะคอมเมนต์สุเจ้าคู่มือคอมเมนต์สุเจ้าดุๆหันแล้วคอมเมนต์ดีเอาได้เนาะ
เออ
เออพ่อหันหูเลยใส่แว่นให้ปะ
พี่เหมียวอะ
เออ
เพราะว่าพ่อเพิ่นจะเป็นคนที่
เบิ่งคลิปลูกๆ แล้วเพิ่นก็อ่านคอมเมนต์
เพิ่นสิเบิ่ง เพิ่นเลยบอกว่า พวกอายกับแอนนี่ยังโชคดีนะ ที่แบบว่าบ่ค่อยมีดราม่าปานใดเนาะ บ่ค่อยถืกคนด่า บ่ค่อยอีหยังปานใดประมาณนี้ แต่พ่อเพิ่นสิไล่เบิ่งตลอด คือพี่เหมียว แบบนี้เพิ่นสิเม้นทุกคลิปเลยเนาะแอนเนาะ ทุกคลิปจริงๆ แล้วบัดนี้นะ อยู่ซื่อๆ เพิ่นหายไป ก็เลยคิดว่าเพิ่นเป็นหยังเนาะ ก็คือแต่ว่าทางที่ดีคือเพิ่นอาจสิยุ่งเนาะ
จ้ะ
ก็บ่อยากให้เป็นอีหยังดอกอะนะ เป็นห่วงเป็นใยเนาะ น้องโบเนาะ
เอา เอา
เป็นสาวแล้ว ลูกข่อยสิวขึ้นเต็มหน้าเต็มตา
สิได้ค่าดองละ
อายุ 18 นี่ก็สิให้ใส่ครีม แต่ตอนนี้ยังบ่ได้อยู่ เพราะว่ากำลังเจริญเติบโต กำลังใหญ่
ฮอร์โมนเหรอ ใบกระเจ้า
สิวฮอร์โมน ขาวผ่องใสได้ออร่าจับได้ลูกข่อยแต่ละคนจะเบิ่งให้ หน้าผากเหลื่อมยำยาผู้นี้ก็ได้ ค่าดองเป็นตาหลายกว่าผู้นี้อยู่ เบิ่งหน้าผากแล้วก็ได้ ข่อย พ่อแม่เขาเจ้าเป็นคนเลี้ยง จ้ะ ข่อยเป็นคนนับเงินค่าดอง
ข่อยเป็นคนดูแล
ข่อยบ่สน ออนซอนบ่ เอามาให้แม่ได้ลูกเด้อ ค่าดองอ่ะเด้อ อย่าไปแต่งเอาเขาได้ แม่เขาอยากได้ผัว พี่คอยเขาเนี่ยตายโลด เพิ่นบอกอยู่ เมื่อวานก่อนเนาะ นายแอนอยู่บ่ ที่เขาจะมาส่งน้ำแข็งหั่นละ แล้วบัดนี้เขาจะแนมหน้า เขาจะมาแนมธรรมดาเด้ละ แนมตามมันคือแนมผู้สาวนะ แนมบัดนี้ เจ้าบ่ฮู้บ่ข่อยเป็นไผนี่ ข่อยซอกเจ้าได้ ข่อย KPP Channel อุ้ม เขาจะฮู้อยู่แล้วว่าไผ KPP จักแล้ว ข่อย KPP นะ อุ้มอีเป็นโตเว้าอีหยังก็คือ
ตลกเบิด
คือหมดเนาะ เฮ็ดหยังก็ได้ ช่วงนี้แหละเพิ่นออกคลิปบ่อยแน่ เพิ่นแต่งหน้าเด้ ถ้าเพิ่นบ่แต่งหน้าเพิ่นสิบ่ออกเลยเด้ เพิ่นบ่มีความมั่นใจ ทั้งๆ ที่เพิ่นเป็นคนสวยนะเนาะ
ใช่
สิ่งที่คนสวยคนหนึ่งสวยแบบว่า คุณแม่ให้มาเหรอวะ
ค่ะ
หน้าออริจินอล บ่ได้เฮ็ดหยังเลย มีมันเกิดมาก็งามเลย ออนซอนเพิ่นอยู่ อีหลี ย้อนว่าอายนี่เกิดมาเร็วบ่ จะบ่งาม อายคิดอยู่นะ แต่ว่าผู้สุดท้องนี่ อายคิดว่าพ่อแม่เพิ่นต้องตั้งใจปั้นหั้นนะ
แม่นอยู่
ปั้นว่าเสริมตรงนี้หน่อยเด้อลูก <laughs> เสริมตรงนี้หน่อยเด้อลูก <laughs> เพิ่นก็เลยเกิดมางามกว่าหมู่เนาะ ในบรรดาพี่น้อง
ใช่ค่ะ
แต่งามๆ หมดแหละ แต่ละคนก็ได้ ผู้เอื้อยก็งาม ผู้น้อง ผู้งามไผงามมันน่ะนะ ถ้างามคือกันก็ได้ผัวผู้เดียวกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แอนก็งาม อายก็งาม อายก็งามสำหรับเซฟบุญธรรม อันนี้เราก็งามสำหรับพ่อเอวา เอ้ย ทิพย์เราก็งามสำหรับหัวหน้าเผ่า <laughs> เอาหัว เอาหัวหยัง เอ้า ก็ว่าเรื่องจริง แต่อุ้มอิ่มนี่อาจจะสวยสำหรับทุกๆ คนแบบนี้เนาะ
น้ำสำหรับหัวหน้าเผ่า
10 นาทีแล้วพอแล้ว ดองหวานเด้อจ้ะเนี่ยดองหวาน เจ้าหันเบิ่งเฮือนข่อยข้างหลัง ข่อยละภูมิใจนั่งเบิ่งน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของ
อันนี้เป็นมุมหลังบ้านนะคะของ
นะคะ
KPP
อย่าหันไปตรงข่อยตากเสื้อผ้าเด้อเดี๋ยวเขาเจ้าสิเห็นกางเกงใน
<laughs> นี่ก็จะเป็นข้อไก่ของคุณพ่อ อันนั้นจะเป็นยุ้งฉางหรือเหล่าเข่า นี่จะเป็น หลังบ้านของ KPP ใหญ่โต แต่ว่าไม่มีที่อยู่
<coughs> มาอยู่หลัง
หลายคนถามเฮือนแอนกับอายติดกันบ่ นี่ค่ะบ้านแอน
หันมาหันมา
<laughs> ติดกันเลยนะคะ
สบายสบายนั่งกินนอนกิน
สบายๆเนาะบ้านเฮาเนาะ
อย่าไปกดไหลย้อน
เอามาชี้แจงแถลงไขว่าเด็กน้อยสองคนนี้บ่แม่นลูกเจ้า
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งอีกแล้วบ่จบ
ลูกครึ่งนะ
ไอ้บอกพี่น้องซะ
ลูกครึ่งนะหน้าตาคือฝรั่งนะ
สองคนนี้บ่แม่นลูกเจ้าจักคนน้องเกดก็บ่แม่นน้องโบก็บ่แม่น
บ่แม่นจะเป็นลูกที่ เป็นคนร่วมโลกที่รักเหมือนลูก <laughs> นะคะเนาะวันนี้
คนที่เกิดไม่แบบเดียวกัน น้องเกด น้องโบ
โบอิงอิงโบอิงอิง
เจ้าล่ะ
บ่จบ
กับ KPP ขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โบอิงอิงโบอิงอิง